ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100% นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมโลกของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการแนะนำเพื่อนๆในการใช้พลังงานนะครับ ว่าในณตอนนี้เราควรจะใช้พลังงานยังไงดีนะครับและหลายคนหรือว่าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยน่าจะยังไม่ปลดเลเวล 85 กันนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ปลดเลเวล 85 นะครับ เพราะว่าตัวของ stamina เนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะครับ มันก็เลยแบบเก็บเวลช้านิดนึงนะครับ ประมาณนั้นทีนี้นะครับคือพลังงานที่เหลือเนี่ยเราจะใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนนะครับว่าขนาดคนที่เขาเป็นสุลต่านเนี่ยนะครับคือเขายังอัพได้แค่ประมาณเลเวล130 อยู่นะครับในณตอนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะอัพเลเวลต่อเนี่ยซึ่งเราจำเป็นจะต้องตีบวกตัวละครเป็นเลเวล23 ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถอัปเกรดเป็นเลเวล140 ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวของตีบวก 22 เนี่ยคือผมไม่ชัวร์นะว่าสามารถอัปเกรดได้ไหมนะครับเพราะว่าตัวของไอเทมเนี่ยนะครับคือเราจำเป็นที่จะต้อง ฟาร์มบทที่27นั่นเองนะครับ นี่เลยเห็นไหมนะครับผมก็เลยไม่ชัวร์นะครับว่าเราจะสามารถเล่นตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยถึงบท 27 ไหมนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะถึงนะครับซึ่งเราก็สามารถมาฟาร์มตัวของไอเทมเนี่ยรอได้นะครับซึ่งตัวของตัวละครนะครับที่เราสามารถอัปเกรดได้ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวของตำแหน่งแถวหน้ากับตัวของแถวกลางนะครับส่วนตัวของแถวหลังเนี่ยน่าจะต้องรอกันไปก่อนแบบสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของแถวหลังเนี่ยจะอยู่บทที่28นะครับนี่ซึ่งมันนานมากนะครับกว่าจะถึงนะครับก็ตัวละครแถวหลังเนี่ยน่าจะอัปเกรดได้ช้านะครับแต่ว่าตัวละครที่เราจะอัปเกรดได้ก่อนเนี่ยจะเป็นแถวหน้ากับแถวกลางนะครับเพราะว่ามันอยู่บทเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมนะครับเราก็สามารถมาฟาร์มรอได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ทำรอเอาไว้แล้วนะครับทั้งแถวหน้าแถวกลางเลยนะครับประมาณนั้นนะครับก็อย่าไปฟาร์มเกินนะครับคือเราแบบแบบเอามาบวกกันก่อนนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับคือคนใช้ทีมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางคนใช้แถวหน้า2ตัวนะครับซึ่งเราก็ต้องไปดูนะครับว่าตัวละครแถวหน้าเนี่ยคือมันใช้ไอเทมแบบไหนนะครับก็อย่างเช่นตัวของแถวกลางของผมเนี่ยนะครับมันมีแหวนกับตัวของคุยเนี่ยที่มันใช้เหมือนกันถูกไหมนะครับเนี่ยคืออย่างตัวของแถวหน้านะครับมันใช้เป็นไอเทมเดียวกันนะครับนี่เป็นแหวนกับคุยนะครับแต่ว่าไอเทมที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นสร้อยประคำนะครับ อันนี้คือจะเป็นของแถวหน้านะครับส่วนตัวของแถวกลางเนี่ยจะเป็นหินม่วงๆถูกไหมนะครับก็ ลองไปดูทีมตัวเองก่อนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็สามารถกวาดล้างรอได้นะครับส่วนตัวของพลังงานที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปลงทีมไหนดีซึ่งผมแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับคือทีมที่2เนี่ยคือถ้าเราสามารถอัปเกรดเป็นเลเวล110บวกได้แล้วเนี่ยนะครับผมมองว่ามันก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับคือเราเนี่ยควรที่จะไปปั้นทีมที่3ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวของการเล่น arena เนี่ยมันส่งผลเยอะนะครับนี่จะเป็นตัวของ Arena King Cat นะครับคือเวลาที่เราไปทำการไต่ตัวของอันดับเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องชนะ3ทีมนะครับซึ่งมันจะอยู่ในระบบนี้นะครับซึ่งตัวของระบบเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องจัดทั้งหมดเนี่ยคือ3ทีมนะครับเวลาที่เราไปสู้กับคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องชนะ3ทีมนะครับคือถ้าเราชนะ2-1เนี่ยคือมันไม่นับว่าเราชนะนะครับซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องปั้นทีม3ขึ้นมานะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูก่อนนะครับว่าทีม3เนี่ยเราจะปั้นตัวละครแบบไหนอะไรยังไงซึ่งผมจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าให้ปั้นตัวละครที่ดาวมันเยอะนะครับตัวละคร SR ก็ได้นะครับตัวละครที่มันสามารถใช้งานได้แบบยาวๆหน่อยนะครับอย่างเช่นตัวของอิคินะครับหรือว่าจะเป็นตัวของพวกแบ็กฟินิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวละครที่มันมีสัมพันธ์กันด้วยเนี่ยมันก็จะดีมากนะครับอย่างตัวของกิลตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม damage เผาไหม้อีก 20% อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวละครที่มันดาวเยอะๆแล้วมันเก่งๆอ่ะนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของเทมี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูนะครับเราก็จัดทีมเอาหรือว่าจะเป็นตัวของทีมโมเลตนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นตัวแทงที่ยืนได้นานเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็มาดูนะครับว่าสัมพันธ์มันใช้ใครบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับเราก็มาปั้นตามก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครระดับ SR เนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะดาวตันกันเกือบหมดแล้วถูกไหมนะครับเนี่ยคือตัวของ How นะครับก็เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับป่วนอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยเราก็ลองมาดูนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้ไปลงตัวของทีมที่3ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวของทีมที่2เนี่ยนะครับคือมันพอใช้งานได้แล้วบางทีนะครับเราอาจจะโยกตัวของทีมหลักเนี่ยมาอยู่ทีม2บ้างก็ได้นะครับจะทำให้ตัวของทีมที่2เราเนี่ยมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับคือตัวละครเนี่ยมันจะเริ่มขาดก็คือเป็นทีมที่3นะครับก็อย่างผมเนี่ยผมก็เริ่มปั้นตัวของเซย่าขึ้นมานะครับนี่เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันเหลือนะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยคือมันเหลือนะครับคือจริงๆเนี่ยคือเราจะไปปั้นทีม2ต่อก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าคือต่อให้เราปั้นทีม2อ่ะทีม3เราจะไม่ไหวนะครับไม่สามารถที่จะเล่นตัวของ arena ตัวนั้นได้นะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันดีนะครับคือถ้าเราสามารถไต่แบบติด top 20 ได้เนี่ยเราจะได้ตัวของเศษเซย่ามานะครับเป็นเศษเซย่าประมาณ10ชิ้นนะครับนี่ คือเราสามารถเอามารวมได้ นะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าสามารถไต่ได้อันดับดีๆหน่อยเนี่ยคือเราก็จะได้เศษเยอะขึ้นหรือว่าถ้าเราแบบติด top 1ใน3ได้เนี่ยก็ที่1เนี่ยจะได้เป็นตัวละครเลยนะครับ3ดาวนะครับที่2ก็ได้2ดาวส่วนตัวของที่3เนี่ยจะได้เป็น30เศษมั้งนะครับประมาณนั้นนะครับเราก็จะปั้นตัวละครที่โกงๆได้แบบไวเลยนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ปั้นมาประมาณ3ดาวแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะประมาณสัก สัปดาห์หน้าหรือไม่อีกประมาณสัก2สัปดาห์นะครับไม่ใช่2สัปดาห์สิต้องบอกว่าอีกประมาณ2ซีซั่นเนี่ยผมก็น่าจะขึ้น4ดาวได้นะครับก็นานอยู่นะครับ ก็ปั้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะก็เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ยาวนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเซย่าซาจิทาเลียสนะก็ควรปั้นนะครับผมก็เลยมองว่าเราควรเอาตัวของพลังงานเนี่ยมาปั้นทีมที่3ดีกว่านะครับถ้าเราสามารถไต่อันดับได้ดีๆเนี่ยนะครับเราก็เก็บสะสมของไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องตัวของ อันดับ arena อะไรเงี้ยถ้าถามผมนะครับคือเราควรปั้นทีมที่3หรือยังเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ต้องรีบปั้นก็ได้นะครับไปปั้นทีม2เนี่ยให้มันตันเท่ากับทีมหลักเลยก็ได้เพราะว่าการไต่อันดับตัวของ arena ในการไต่ rank อะไรเงี้ยนะครับคือมันนับ2ใน3ไงนะครับใครที่สามารถชนะ2ทีมเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปถูกไหมนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะปั้น3ทีมเนี่ยคือเราก็จะได้ตัวของทรัพยากรที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองไปตัดสินใจดูได้นะครับส่วนคนที่ปั้น2ทีมเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลแรงแทนนะครับประมาณนี้นะนี่เลยนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับส่วนใครที่ปั้น3ทีมเนี่ยเราจะได้ของรางวัลตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับ ก็ตรงเนี้ยคือมันจำเป็นที่ต้องใช้3ทีมนั่นเองนะครับไม่งั้นเนี่ยเราโดนตีร่วงแน่นอนนะครับประมาณนั้นโอเคครับก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราก็ต้องเน้นตัวของทีมหลักเนี่ยให้ตันก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราปั้นจนตันแล้วเนี่ยถ้ามันเหลือนะครับค่อยไปทยอยแบ่งให้กับทีมรองนะครับก็ลองเลือกเอานะครับว่าจะปั้นทีม2เนี่ยเอาให้สุดเลยไหมนะครับหรือว่าจะแบ่งไปให้ทีม3นะครับประมาณนั้นนะครับอยู่ที่เราตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราอยากจะได้ของรางวัลเนี่ยเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ